อันนี้ดัดตามนะ
ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วครบแล้ว
Sorry ass DJ.
ไปดิไปดิไปให้อาหารปลา
หนูจะ
อารมณ์ดีๆนะครับ
เพื่อจะให้อาหารปลาอยู่แล้ว
โอเค ไม่เป็นไรไหนไหน ปลาที่ให้ โอเคใกล้ดิ เอาเปี้ยงเปี้ยงไปไกลๆเลย มันคือปลาอะไรรู้ป่ะ
ปลา
ไม่ใช่ปลาถวาย ปลานิลจะมีเกล็ด เอาได้ไหมไม่ได้ไหม อาหารมาบอก อุ้ย มันทำอะไรกันเนี่ย หายกันหมดเลย
เด็ก
ไหนให้ฝั่งนี้ด้วยเหรอ ฝั่งนี้มีป่ะ ฝั่งนี้มีอยู่หน่อยนึง ตัวใหญ่นะ
อ้าวผัดตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
แล้วก็เอาเบ็ดมาตกได้ป่ะเนี่ย ป๋าเอาเบ็ดมาตกได้ป่ะ ได้เหรอ ไหน ปลาถวายเหมือนกันครับ ไหนไหนไหนปลาดูให้ เอาหันมาบอกก่อน อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะครับ
โอ้ bye bye ครับ bye bye ก่อน bye bye ก่อน
เฮ้ยนะ
เท่เลยเทแค่กระป๋องไง โอ้ยมากินกันเพียบเลยนะ
โอ้เสีย
เพียบเยอะเลย bye bye ก่อนนะ bye bye ก่อน ครับ bye bye ก่อนครับ
บายบาย